วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอลาปเดหิเม ชาปยาพุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจา ปาดเกหิเมเมตังเมตังวิปาดเกหิเม ตุปเดหิเมเมตังเมตังบหุปเดหิเม มามังอปาดโกหิงสิมามังหิงสิวิปาดโก มามังจตุปโตหิงสิมามังหิงสิภูปโต สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพพุทธาจะเกวลา สัพเพภัตตานิปัสสันตุมากันจิปาปมาคมา อัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสลิสบานี อายิวิชิกาสดาบดีอุนานาบิสลภูมุสิกา กตาเมลกากตังเมปริตังปฏิกมันตุภูตานิ โสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง กันดสุตังนิธิตัง ปูเลนตังโบธิสัมบาเลนิปตังโมลโยนิยัง เยนะสังวิตาลคังมหาสตังวเนจลา จิลสังวายมันตาปิเนวสคิงสุขันหิตุง ปะมะมันตันติอาคาตังปริตังตังพนามเห อุเทตยังจากุมาเอกลาชาลิสวานโนปัทวิปภาโส ตังตังนมาสามิหริสวานังปัทวิปภาสังตยาชาคุตาวิหาเลมุดิวาสัง เยพรามนาเวทกุสัปดาเมเตเมนโมเตจมังปารยันตุ นมาตุพุทธานังนมาตุโพธิยา นโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกตวาโมโลจรติเอสนาอเปตยังจักขุมาเอกราชาลิสวานโนปัทวิปภาโส ตังตังนมาสามิหริสวานังปัทวิปภาสังตยาชาคุตาวิหาเลมุลติง เยพรามนาเวทกุสัปดาเมเตเมนโมเตจมังปารยันตุ นมาตุพุทธานังนมาตุโพธิยา นโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกตวาโมโลวาสมกปยี โมระสุตังนิธิตัง Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vattacātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramī. Vattasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanā ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi. Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati.
โนเจเมตยากังอุโลกยาตา อัตตปชาปฏิสเดวราชสตยากังอุโลกยาธาปชาปฏิเสยโวเดวราชสตยากังอุโลกยาตังยังปวิสติปยังวาจามิตตังวาโลมหังโสวา โสปหิยิสติ โนเจปชาปฏิสเดวราชสตยาคังอุโลกยาธา อัตวรุณาสเดวราชสตยาคังอุโลกยาธา วรุณาสยิโวเดวราชสตยาคังอุโลกยตังยังปวิสติปยังวาจามิตตังวาโลมหังโสวา โสปหิยิสติ โนเจวรุณาสเดวราชสตยาคังอุโลกยาธา อัตอิสานาสเดวราชสตยาคังอุโลกยาธา สานาสีโวเดวราชสตยาคังอุโลกยตังยังภวิสติปยังวาจามิตตังวาโลมหังโสวา โสปหิยิสติติ ตังโกปนะภิกเวสกัสวะเดวานมินทัสสะตยากังอุโลกยตัง ปจาปฏิสวะเดวราชสตยากังอุโลกยตัง วรุณาสวะเดวราชสตยากังอุโลกยตัง อิสานา
เนี่ย คนวัดครึ่งหนึ่ง <laughs> คนละครึ่ง <laughs> นะฮะ ช่วยคนละครึ่ง <laughs> นั่นแหละคนละครึ่ง คนละครึ่งไป คนวัดครึ่งหนึ่ง ปฏิบัติครึ่งหนึ่ง แล้วเป็นไงบ้างน้องแจ๋ว จิตคิดจะมานี่เห็นไหม
เห็น
โอ้เห็นได้ด้วยนะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเห็นไหม
ต้องถูกชักชวนหรือเปล่าถูกใครชวนมาหรือเปล่า
อ๋อเปล่า
เปล่าเลยนะ
แค่ แบบมีจิตที่จะมาแล้วก็
อ๋อ
บิดบิดบิดนอนอีก
ก็ นึกว่ามีใครชวนมา
แล้วก็ตัดสินใจมา อ๋อไม่ได้มี
อ๋อไม่มีใครชวนนะลองดูเปลี่ยนใจ นะฮะเดี๋ยวจะได้มาเรียนรู้ตรงนี้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมา ถวายทานร่วมกันเนี่ย กับโยมนงนุชเป็นทานบดี เดี๋ยว จะได้ร่วมด้วยช่วยกัน เพราะปกติโยมนงนุชถวายคนเดียวเดี๋ยวหาแนวร่วมหน่อย เอา มา ท่านพูนผลรับมาช่วยกัน สาธุกัปปิยังกโรหิ
ยัง
ทำให้สมควร รู้ไหมเนี่ยน้องแจ๋วรู้ไหมว่าเขาทำอะไร
คุ้นคุ้นฟัง
เขาเรียกว่ากัปปิยะ ทำให้สมควร
เพราะมันเป็นลูกใช่ไหม
มันปลูกขึ้นมันมีเม็ดที่ปลูกขึ้นต้องทำให้สมควรไง
แล้วมันต้องทิ่มทุกอันไหมคะพระอาจารย์
จิ้ม ถ้าอยู่ในถาดเดียวกันก็จิ้มอันใดอันหนึ่งแล้วก็ต้องบอกกัปปิยังกโรหิ พระจะบอกให้ทำ แปลว่าทำให้สมควร ส่วนโยมทำก็จะบอกกัปปิยังพันเต
ครับ
สมควรแล้วทำพร้อมกับจิ้มเอาลองดูไหม เอามาเรียนรู้เลยเดี๋ยวเป็นคนวัดต้องรู้เรื่องนี้ เอามีดมาแล้วก็พร้อมกับ พูดนะพระจะบอกว่าทำให้สมควรโยมก็จิ้มแล้วก็บอกสมควรแล้ว
กับเปียงพันเต
ใช้กับปียังพันเตก็ได้แปลว่าสมควรแล้ว
อ๋อสมควรแล้วก็ภาษาไทยก็ได้ใช่ไหม
ภาษาไทยแปลว่าสมควรแล้ว เหมือนกับไม่คุ้นเคยกับเรื่องนี้คนวัดต้องรู้เรื่องนี้จะได้ช่วยพระได้ <laughs> นะตกลงคนละครึ่งนะ <laughs> คนละครึ่งคนละครึ่ง มัน ติดลูกดุมอยู่
ตัวนี้เป็นวิการรูปไงคะแต่ว่า
เป็นวิการรูปแต่มันเกิดกับจิต
ถุงแล้วค่ะ
จิต
ใช่ไหม
ดีแล้ว
อุตุอาหารเนี่ยมันเปิดไปทัวร์แล้ว
มัน อยู่ที่จิต
ค่ะ
ที่แล้วจิตตรงนั้นถามว่ามันเป็น
แล้วเดี๋ยวไปล้างอ่ะไม่ใช่
กุศลประเภทไหน ญาณสัมปยุตหรือญาณวิปยุตมันสามารถเกิดได้สองอย่างนี้แหละ ใช่ไหม
มันต้องเป็นญาณสัมถ้าญาณวิปไม่มีทางรู้แล้วค่ะ
ถ้า ไม่มันสามารถรู้ได้แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นญาณสัมปยุตที่ตัวปัญญาเกิดมันก็จะมารู้รูปอะไรด้วย
รู้
อย่างเช่นเห็นไหมตอนนี้รู้สึกตัวในรูปที่ยืน
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยมันจะมีวิการรูปตัวนั้นนะมันอยู่กับรูปมันอยู่กับจิตตัวนั้นเลยแต่ถ้ามีสัมปชัญญะมันก็จะมารู้ตัวในรูปที่ยืน ต้องมีตัวนั้นมาไงมีอารมณ์ตัวนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าไม่รู้ตัวนั้นมันรู้แต่กายรู้แต่สติอันนั้นก็ได้อยู่
เนี่ยโยมรู้สึกว่า มันมือมัน อ่อน
อันนั้นเกิดจาก
ตัวมันเบา
เกิดที่กายด้วยไง แล้วหูตามุทุตากามัญญาตาเกิดที่กายด้วย
ใช่ แล้วปกติ
แล้วก็จิตอ่ะจิตจะทะลุไปไหมรูปที่เกิดจากจิตตัวนั้นอ่ะ
ค่ะ
ละหูตามุทุตากามัญญาตา แต่ตอนนั้นมันมีความรู้สึกตัวไหมตรงนั้นนะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามันมีสัมปชัญญะตัวนี้ไหม
อ๋อไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เรารู้สึกแต่เกี่ยวกับว่า
รู้สึกตัวไหมในรูปที่กำลังทำอะไรตรงนั้นแหละ
รู้สึกตัวไหม
นะ
รู้สึกตัวไหมรู้ว่ากำลังกวาดรู้
นั่นแหละแต่ถ้าไม่รู้ก็เป็นญาณวิปยุตได้
อ๋อ
ก็มันมีทั้งญาณสัมปยุตและญาณวิปยุตไง และญาณวิปยุตมีอะไรบ้างอ่ะ นั่นแหละมันก็ไม่มีสัมปชัญญะเข้ามาร่วมแต่มันก็รู้กายอ่อนเบาควรกับการงานได้
อ๋อมันก็รู้เหมือนกันนะคะ
รู้ได้นะ
เอ๊ะ
แหมอภิธรรมตัวจริงนะนี่ <laughs> เราก็แยกเป็นญาณสัมปยุตกับญาณวิปยุต
แล้วทำไมตั้งนานกว่าจะตั้งหลายเดือนโยมไม่เคยเห็นเลย
ทำไมเพิ่งจะมารู้อ่ะ เพราะอะไรจะเป็นไง มันอาจจะยังไม่คุ้นเคยมันอาจจะใจมันมุ่งไปเรื่องกวาดก็ได้มันไม่ได้มาสนใจตรงที่ รู้เนื้อรู้ตัวตรงนี้ก็ได้ นะ
โอ้ยโยมว่าโยมขนาดนั้นโยมมีความรู้สึกตัวเพราะว่าเออเหงื่อไหลก็โยมก็รู้จนมาลงคือโยมไม่ได้เช็ดทีเดียวไง
ตัวนั้นอาจจะไม่ได้รู้สึกตัวในรูปที่ยืนหรือเดินก็ได้ นะ แต่มันรู้แบบ
รู้
สติสัมปชัญญะไม่มาก็ได้รู้แบบสติก็ได้ สติก็รู้ว่ากายรู้ทุกข์รู้อะไรต่างๆเนี่ยรู้ได้ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่จะรู้ได้เป็นสัมปชัญญะปะพะในหมวดอิริยาบถย่อยอ่ะการเหยียดการคู้การก้มการเงยเหลียวซ้ายแลฝาตรงนั้นไง เรียกว่าสัมปชัญญะปัปพะตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นมีปัญญาด้วย แล้วก็รู้ว่าคัน ทุกข์ เช็ด
อ๋อถ้าคันทุกอย่างนี้เป็นสัมปชัญญะ
นั่นแหละ นั่นแหละตัวสัมปชัญญะตัวเหยียดตัวคู้อ่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อเนี่ยนะเนี่ยตัวเนี้ยได้สัมปชัญญะตัวนั้นได้แต่ในอยู่ในหมวดสัมปชัญญะปัปพะ
อ่า ใช่เพราะว่า
กำลังฝาดนั่นก็เหยียดคู้เคลื่อนไหวนั่นแหละ
ใช่ ใช่ โอเคค่ะ
ตรงนั้นได้โอเค
โอเค โอเค
<laughs> ตกลงตามนั้น
อ่าไม่โยมพยายามเคลียร์ตรงนี้ว่ามันอะไร
นะ ตรงนี้ได้ทำมาตรงนี้นะ การเคลื่อนไหวการเหยียดการคู้การก้มการเงยเหลียวซ้ายแลฝาปัดฝาเช็ดถูเนี่ยเป็นสัมปชัญญะปัปพะ
อ่า
นั่นแหละลงตรงนั้นนะ ตรงนี้ก็ต้องคนที่ชำนาญเรื่องอิริยาบถใหญ่มาก่อนด้วย แล้วก็มาอิริยาบถย่อยแล้วมันจะรู้ได้แต่บางคนทำพวกอิริยาบถใหญ่อะ ทำกรรมฐานเฉพาะอิริยาบถใหญ่เนี่ย
อ่า
ก็ไม่รู้พวกอิริยาบถย่อยนี่หรอก บางทีต้องให้มารู้อิริยาบถย่อย นะแล้วใจที่รู้อิริยาบถใหญ่มันมุ่งจะทำกรรมฐานน่ะ แต่พอมาอิริยาบถย่อยเนี่ยมันไม่ได้มุ่งนะฮะอย่างเมื่อกี้ที่กำลังทำโน่นนี่นั่นเนี่ยอิริยาบถย่อยนั้นเนี่ย รู้ได้ ที่ถามมารู้ได้ไหมเนี่ยก็มารู้ได้อย่างเงี้ย สำหรับคนที่ทำกรรมฐานเฉพาะอิริยาบถใหญ่ก็มาเรียนรู้อิริยาบถย่อยแต่ในกรณีของโยมนงนุชเนี่ยไม่ได้ทำกรรมฐานแบบอิริยาบถใหญ่มาก่อน
อ่า
มันก็สามารถรู้ทั้งอิริยาบถใหญ่ก็ได้อิริยาบถย่อยก็ได้
อ่า
และยืนเดินนั่งนอนที่เป็นอิริยาบถย่อยก็มีนะแต่มันเป็นอิริยาบถที่ไม่ได้ใช้นาน ยืนเดินนั่งนอนชั่วพักชั่วครู่
อ๋อค่ะ
นะก็อยู่ในธรรมชัญญะปัปพะเหมือนกัน อ้าวก็เป็นอย่างนี้แหละ นะก็เรียนรู้กับมัน แต่ ที่มันอ่อนเบาควรกับการงานเนี่ยมันเกิดจากมหากุศล นะ และมหากุศลตัวนี้อาจจะเป็นญาณสัมปยุตก็ได้ญาณวิปยุตก็ได้
อ๋อค่ะ
นะแต่ว่าถ้าเน้นเป็นในเรื่องสัมปชัญญะปัปพะตรงนั้นน่ะ มันจะรู้เฉพาะแต่มันการเหยียดการโค้การก้มการเงยเหลียวซ้ายแลขวา ทำอะไรต่างๆเป็นถึงถ่ายหนักถ่ายเบา ใช้บาตรใช้จีวรใช้สังฆาติ ไปจนถึงหลับอะไรตรงนู้นน่ะ
อืม
ในหมวดธรรมชัญญะปัปพะอิริยาบถย่อยตรงนี้แหละ เอาก็ต้องเรียนรู้ทั้งอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยและโดยเฉพาะตัวที่ธรรมชาติที่รู้
อืม
มีธรรมชาติที่รู้กับไม่รู้สองอย่าง น้องแจ๋วฟังด้วยนะมาวานคุยเรื่องธรรมชาติสองอย่างธรรมชาติที่รู้กับไม่รู้ และไอ้ธรรมชาติที่ทำไม่ต้องเอาแล้ว <laughs> ทำกรรมฐานนะ เดี๋ยวนอนไม่หลับไงแล้วเมื่อคืนนอนหลับดีไหมอย่างเงี้ย
ก็หลับหลับตื่นตื่นเหมือนเดิม
ดีกว่าเมื่อก่อนไหมเพราะเราไม่ทำอย่างนั้นแหละมาเรียนรู้กับมันสองอย่างเนี่ยรู้กับไม่รู้เนี่ยแหละ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ผู้ปฏิบัติไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้ให้ได้ ต้องสำรวมต้องทำหน่อย ต้องทำเก๊กหน่อย แล้วมันจะดูดีแต่ดีไปหมด <laughs> เข้าใจตรงไหนตรงไหนตรงไหนต่อ
เออคือแค่จะรายงานเฉยๆอะค่ะว่าเมื่อวานโยมพูดว่า เออพอฤดูฝนนี้โยมไม่รู้เลยในขณะที่ฤดูไม่ใช่หมายความว่าฤดูร้อนนะโยมเห็นตัวอุเบกขาที่หลังจากอาบน้ำไปสักพักหนึ่งนะคะ
อ๋อ ไม่ยินดีไม่เพลิดเพลินไม่สบาย
ค่ะ ค่ะ แต่พอถึงฤดูเนี้ยมันยังไม่รู้เลยเพราะ
นี่มันก็จะเข้าฤดูฝนแล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะยังไม่รู้เลย
เดี๋ยว
จนเมื่อเช้าเนี่ยค่ะคือเมื่อวานเนี่ยฝนมันไม่ได้ตกแล้วก็อากาศมันก็ไม่ได้เย็นมากอะไรเงี้ยมันคือเหมือนกับสบายสบาย
อ้าวก็เดี๋ยวมันก็มาแล้วมันตั้งเขามาตั้งมาเช้าแล้วนังเตรียมร่มไปด้วยเนี่ย แล้วร่มไปไหนเนาะอยู่ในรถมั้ง
เหรอ
ไม่ได้มาหรอก พอเช้าก็ตกมานิดหน่อย
โยม อ๋อเหรอคะโยมไม่รู้เลยโยมรู้แต่ว่าเออ
มา อ๋อ มันตกมาตั้งแต่ลงกุฏิกันแล้วแล้วก็มานี่
มัน โอ้
เนี่ยมันถึงฤดูฝนมันแล้ว เข้าพรรษาก็ฤดูฝนไง
อ่าทีนี้เมื่อเช้าเนี้ยโยมอาบเนี่ยโยมก็เห็นไอ้ ใจที่มันพออาบไปสักแป๊บหนึ่งมันก็ชอบใจยินดี
ชอบใจก็มันชอบ
เสร็จแล้วสักพักหนึ่งมันก็เป็นอุเบกขา
มันชอบ มันทำไมถึง
อีกแล้ว
มาเฉยๆได้ไงไม่รู้
ก็
มันยังไงหรือมันยังไงถึงจะมาไปอุเบกขาได้
มันมาเองนี่ค่ะก็คือเราอาบแล้ว ไอ้ความที่มันความสกปรกที่เราเห็นรู้สึกว่าเหนียวเนี่ย
อ๋อ ไอ้ตรงนั้นก็ทุกข์ไอ้อาบน้ำก็สบาย
มันออกไปแล้ว ใช่ค่ะ
สุขแล้วก็
แล้วก็
พอ
ยินดีพอใจ
ผ่านไปแล้วก็เป็นอุเบกขา
ใช่ผ่านตรงนั้นแล้วก็เป็นอุเบกขา
สามเวทนาเลยนะเนี่ย ทุกข์ร้อนก็ เป็นทุกขเวทนา นี่ก็ธรรมชาติที่รู้นะกับไม่รู้แหละนะ รู้สุขรู้ทุกข์ รู้ปวดรู้เมื่อยรู้หิวรู้กระหายรู้หนาวรู้ร้อน อยู่ในหมวดสัมปชัญญะปภานี่แหละ
ฮะเหรอคะหมด
อยู่ในหมวดเดียวกันเพราะว่ามันต้องเหยียดต้องคู้ต้องก้มต้องเงยเหลียวซ้ายเหลียวขวา อาบน้ำฟอกสบู่ถูตัวเนี่ยอิริยาบถย่อยทั้งนั้นแหละ
อ๋อโยมเพิ่งรู้
แต่ส่วนความเย็นความร้อน อันนั้นก็เป็นเรื่องของเวทนาอีกทีหนึ่ง นะ แล้วก็แก้ทุกข์ตรงนั้นมันก็มีการเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยเราอยู่ในหมวดสัมปชัญญะปภะ นะ
อ๋อโอเค
เอาก็ดีขึ้นแล้วนะเนี่ยได้เรียนรู้
ขึ้นแล้วโยมรู้สึก เออ
ว่าทำทุกวัน อาบน้ำทุกวันพอกสบู่ทุกวันสบู่หมดไปหลายก้อนแล้ว
ใช่ ใช่ <laughs> เพิ่งจะรู้โอ้
ก็ไม่เป็นไรแล้วก็อย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ต้องอาบน้ำอีกอาบน้ำวันละกี่หนอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวก็เรียนรู้อีกนะ เนี่ยให้ธรรมชาติเขาสอนเรา เราไม่ต้องสอนธรรมชาติหรอก ใช่ไหมถ้าสอนธรรมชาติเธอต้องอย่างนี้เธอต้องอย่างนั้นเธอต้องทำสำรวมเธอต้องสังเกตเธอต้องทำความรู้สึกตัวอันนั้นไม่ต้องทำเนี่ยธรรมชาติมีสองอย่างรู้กับไม่รู้เนี่ย นะชัวร์ชัวร์ชิวๆสบายสบาย ไปแล้วนะตกลงนะ
ค่ะ ค่ะไปล้างซะ
แล้วเผื่อบางทีพระจะได้ช่วยโยมบ้างโยมก็ช่วยพระบ้างนะ
พระช่วยโยมนะ
เนี่ยพระก็ให้โยมแล้วเนี่ยเมื่อกี้โยมให้พระใช่ไหม โยมถวายพระเนี่ยตอนนี้เหลือก็พระก็สละให้โยมเนี่ยของดีจากพระนะเนี่ยก็พระก็ให้โยม พระก็ได้สองอย่างโยมก็ได้สองอย่างนะได้ทำบุญด้วย ได้รับกุศลวิบากด้วยนะมาแล้ว กุศลวิบาก
ได้รับพรด้วย
สาธุ เนี่ยลูกศิษย์ก้นครัว <laughs> สาธุโยมอนุโมทนาโยมก็ได้บุญไปด้วย เจ้าภาพใหญ่ก็คือนุ่นโยมนงนุชฐานบดี นะ เสร็จแล้วนะ ของโยมก็เดี๋ยวคงไปทีหลังนะ มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจ
อ๋อ
ไม่มี
ดีแล้วค่ะ
ไม่มีก็แบ่งสมบัติเลย ไป